กับรักครั้งใหม่ค่ะค่อนข้างหวือหวาค่ะพี่
ค่ะ ก็ อย่างที่ข่าว อย่างที่ข่าวออกไปนั่นแหละค่ะพี่ก็ ตอนนี้ก็ มีความสุขดี <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไง
เห็นข่าวแล้วตกใจไหมคะ
คือไม่ได้ตกใจหรอกค่ะจริงๆแล้วอะนะเพราะว่าการพี่เข้าใจการพาดหัวข่าวมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าด้วยเรื่องจริงๆแล้วพี่เองก็ไม่ได้ปิดบัง
ค่ะ
แต่ก็คิดว่าสักวันหนึ่งเดี๋ยวก็ต้องมีคนเจอแล้วก็คนถามข่าวก็ต้องออกไปพี่ก็พร้อมที่จะบอกอยู่แล้ว
จริงๆเริ่มต้นได้ยังไง
มันเริ่มต้นด้วยความบังเอิญมากๆอะค่ะหนูแบบ หลังจากถ่ายหนังเรื่องรวมพลคนลูกทุ่งเสร็จอะพี่ก็เป็นวันสุดท้ายของการโปรโมทหนังเนี่ยเราก็ไปนั่งชิลๆสบายๆ แล้วก็ไปเจอเขาแล้วเขาก็เจอที่เพื่อนพาไปปล่อยไว้ตรงสุขุมวิท <laughs> เพราะว่าชวนเพื่อนไปแล้วเพื่อนไม่ไปใช่ไหมคะเขาบอกเอองั้นเธอไปคนเดียวแล้วกันบอกแล้วไปที่ไหนแล้วเออเดี๋ยวฉันพาไปอะไรเงี้ยเขาไปปล่อยแล้วเขาก็กลับ เราก็เลยโอเคนั่งร้านที่เพื่อนพาไปส่งนั่นแหละ แล้วก็ไปเจอเขาแล้วก็ ไปเจอเขาเขาก็ยิ้มให้แล้วก็เข้ามาทักทายอะไรอย่างเงี้ย คือ
เขามาหาเราก่อนเหรอคะ
ค่ะพี่ก็ยืนอยู่แล้วก็มีพวกน้องๆผู้หญิงคนไทยเข้ามาคุยมาอะไรแล้วตอนนั้นคนก็เริ่มเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ คือเราไม่ได้มองที่เขาเพราะว่าเขาเด็กมากใช่ไหมคะ เราไม่ได้มองเราก็มองทั่วๆไปเพราะคนเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่ได้คิดว่าเขาอยู่ๆเขาก็เดินเข้ามา ทักทายเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลี้ยงดื่มเราแล้วเราก็เลี้ยงเขาบ้างอะไรก็คุยถามกันไปกันมาเธอชอบเมืองไทยไหมเธอมาเมืองไทยกี่ครั้งแล้ว ถามว่าเรามาคนเดียวเหรออะไรเงี้ยเราบอกเราก็เล่าคือคุยกันเรื่องจิปาถะนะคะ
วันนั้นเขาก็เริ่มจีบเราตั้งแต่วันนั้นเลยใช่ไหม
ไม่จีบเลยค่ะไม่จีบเลยคุยเหมือนแบบคนอยากมีเพื่อนคุยแล้วมาเที่ยวแล้วมาเจอกันแล้วก็คุยกันแต่แบบ เรื่องที่ไม่บ่งบอกเลยว่าจีบแล้วพี่เองก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะจีบด้วยเพราะว่าเหมือนรุ่นลูกอ่ะเหมือนจริงๆเหมือนรุ่นลูกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันสานสัมพันธ์กันยังไงอะคะพี่
แล้วสานสัมพันธ์
ก็คือพอหลังจากคุยกันแล้วเนี่ยก็แลกเบอร์ไงแลกเบอร์กันแล้วก็แลกอีเมลอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเผื่อเธอมีอะไร ช่วงที่จะอยู่เมืองไทยอีก4 วันเขาจะกลับแล้วใช่ไหมคะ เผื่อมีอะไรให้ฉันจะช่วยเหลือหรือว่าอยากไปเที่ยวที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า เราก็แลกเปลี่ยนกันอะไรอย่างเงี้ยพอรุ่งขึ้นเขาก็ส่งข้อความชวนเรามากินข้าว เราก็บอกว่าฉันชวนลูกฉันไปด้วยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยจะได้ไปรู้จักเธอเพราะว่าลูกพูดภาษาอังกฤษได้อะไรได้เผื่อจะได้แบบว่า ไป คุยกันเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเขาบอกได้มีปัญหาก็ไปกันก็ โอเคสรุปแล้วก็ลูกเราก็ไม่ค่อยกล้าคุยหรอกเพราะขี้อายแล้วคุยกันแบบเหมือนเด็กๆคุยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แล้วมาเอะใจตอนไหนคะว่าแบบมาจีบเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ได้จีบจนเขากลับไปเมือง กลับประเทศเขาคือ4 วันสุดท้ายที่หลังจากเจอกันนะคะ เราก็ติดต่อกันทางไลน์แล้วก็มีสกายคุยกันบ้าง แต่คือเขารู้แล้วล่ะว่าตอนเข้ามาตอนแรกเขาไม่รู้ว่าพี่เป็นนักร้อง
ค่ะ
พอ4 วันหลังนี่แหละค่ะเขารู้ว่าพี่เป็นนักร้อง
พอได้อยู่คนละที่กันแต่ก็ติดต่อกันตลอดเลยใช่ไหมคะพอ
ค่ะพอเขากลับไปบ้านเขาเราก็ติดต่อกันตลอด
อืม
แต่เขาก็รู้ว่าเรามีลูกเรา เขา ก็เลยถามว่าแล้วเธอมีแฟนหรือเปล่า นะคะช่วงที่ติดต่อหลังจากประมาณ2 อาทิตย์ที่กลับไป
เราลูกว่าไงบ้าง
แล้ว เราก็เลยบอกว่าเราไม่ได้มีแฟนเราไม่มีแฟน เขาบอกจากนี้ไปเขาขอเป็นแฟนเราได้ไหมเขาพูดอย่างนี้ <laughs>
คุยกันนานหรือยังคะเขาพูดขนาดนี้คุยกัน
คือขอข้ามประเทศเลย
เออ
นานหรือยังคะ
ก็
กว่าจะเข้าเรื่อง
เขากลับไปประมาณ2 อาทิตย์นะ
ค่ะ
แล้วก็4 วัน5 วันที่เจอเมืองไทย
อืม
ตัดสินใจนานไหมคะพี่ด้วยเรื่องของอายุที่มันห่างกันด้วย
พี่ถามเขาว่าเธอแน่ใจเหรอเพราะว่าเธอรู้ว่าฉันนั้นอายุมาก
ค่ะ
เหมือนรุ่นแม่เธอเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเขาไม่ได้สนใจตรงนั้น
แล้วค่ะแล้วตัวค่ะแล้ว
เขา เขากลับไปเขาก็บอกพ่อแม่เขาด้วยซ้ำไปว่าเขาเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่อายุห่างเขา20 ปีแต่เขารู้สึกดีอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกอ้าวไอเด็กนี่มันจริงจังนี่หว่าอะไรเงี้ย <laughs> ก็ว่าเราก็รู้สึกอย่างนั้นใช่ไหม
ตอนแรกเรามีกลัวๆไหมคะแบบว่าเขาจะเข้ามาดีหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
แต่พี่ดูจากนิสัยกันแล้วพี่ คือพี่ไม่ได้คิดอะไร แล้วไม่ได้คิดว่าเขาจะจีบเราด้วยก็เลยไม่ได้คิดอะไรตรงนั้นน่ะคิดว่าก็แค่เป็นเพื่อนเพราะว่าการที่เราจะมีเพื่อนต่างวัยอายุน้อยกว่าหรือมากกว่าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
เวลาในการพูดคุยมันค่อนข้างจะไวพี่คิดว่ามันแบบมันรวดเร็วไปหรือเปล่า
พี่ว่ามัน จริงๆมันเร็วมันช้ามันอยู่ที่ตัวเขานั่นแหละเพราะเขาเป็นคนที่เริ่มเขาเป็นคนลุกไง
อืม
ลุกพี่พอลุกปุ๊บเงี้ยพี่ก็เอ๊ะแต่พี่ก็ถามย้อนกลับไปในเมื่อไม่สนใจก็ไม่เป็นไรลองคบกันก็ได้
อืม
ใช่ไหมพี่ก็ตอบรับเขาหลังจากนั้นก็โอเคเขาวางแผนแล้วอีกเดือนครึ่งเขาก็กลับมาเมืองไทย
อืม
เขาก็จริงจัง
กลับมาคือเป็นแฟนกันเลย
นานแค่ไหนนะคะจากวันนั้นจนถึงวันนี้คบกัน
7 เดือนแล้วค่ะ7 เดือน
ก็นาน
ลูกก็เวลาเขามาเราก็ไปรับด้วยกัน
ค่ะ
แล้วก็เวลา ลูกชายค่อนข้างเป็นเด็กที่ เข้าใจโลกแล้วก็เขาก็โตแล้วเขาก็มีความรักเหมือนกัน
จากตามข่าวดูลูกของพี่ค่อนข้างจะ happy ที่พี่แบบมีความรัก
คือพี่ไม่เคยปิดบังนะทุกครั้งที่ พี่มีความรักพี่คบใครพี่ก็เปิดเผยเพราะว่า ลูกมีความสำคัญกับพี่มากพี่จะเริ่มจากคนที่เข้ามาในชีวิตพี่จะต้องรู้จักกับลูกชายของพี่ก่อน ดูปฏิกิริยาว่าโอเคลูกพี่เป็นยังไงแล้วเขาเป็นยังไงกับลูกพี่ แล้วพี่ถึงจะสานต่อแต่ถ้า
จาก จากความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมุมมองความรักของพี่เปลี่ยนไปหรือเปล่าคะ
ก็คงจะเปลี่ยนมั้งเพราะว่า พี่ไม่รู้สึก
ความต่าง
พี่ พี่ไม่ใช่ค่ะพี่คือพี่รู้สึกว่าพี่ไม่ซีเรียส ไม่ซีเรียสไม่ได้คาดหวัง มากอะ แต่มันกลับกลายเป็นว่าสิ่งที่พี่ได้รับจากเด็กที่เรามองเขาเป็นเด็ก ไม่ประสีภาษามันมากกว่าที่
เราคาดหวังไว้
ใช่เราคิดว่าโอ้ยเด็กคงไม่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่กลายเป็นว่าเขาเป็นผู้ใหญ่กว่าที่เราคิดด้วยซ้ำไป
ค่ะ
เขาเข้ากับลูกเราได้ดีไหม
เป็นเพื่อนกันค่ะไปเตะบอลไปเข้าฟิตเนสเล่นเกมอยู่ด้วยกันบางทีมีเสียงเจี๊ยวจ้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็โอเคทำใจเหมือนมีลูกชาย3 คน
เหมือนพี่ก็สบายใจกับรักครั้งนี้มาก
พี่มีความสุขค่ะลูกก็เห็นพี่มีความสุขเขาก็มีความสุขพ่อแม่พี่เห็นพี่มีความสุขเขาก็มีความสุขแล้วทางพ่อแม่เขาเห็นลูกเขามีความสุขเขาก็ happy ค่ะ
เห็นบอกว่าไปเจอคุณพ่อคุณแม่เขาแล้วด้วย
จนหนัก
ไปเจอแล้วค่ะเพราะว่าพี่ไปทัวร์
ค่ะเป็น
คอนเสิร์ตแล้วก็แวะไปเยี่ยมทางโน้นเขา คือพอพี่เดินเข้าไปในบ้านเขาเนี่ยญาติพี่น้องเขาทุกๆคนนี่แบบว่าเขาไม่เหมือนบ้านฝรั่งเลย
อืม
เขาคือลูกชายเขาเนี่ยไปเล่าให้ฟังหมดแล้วว่า ทุกคนรู้จักชื่อเรา
อืม
แล้วก็ welcome ซูเรียกเราซูซูแล้วก็แบบว่า
เหรอ
แล้วก็แบบ รู้แต่ฉันได้ยินแต่เรื่องของเธอนะฟาเตอร์มาเล่าให้ฟัง เขาแบบ คนนี้เหรอที่ทำให้ฟาเตอร์มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุยกันไกลไปถึงขั้นไหนบ้างแล้วคะแต่งเลยไหมคะ
ค่ะ
อ๋อไม่ค่ะพี่ไม่ได้มองไปถึงขั้นเรื่องแต่งงานหรืออะไรนะเพราะว่า เราผ่านอะไรมาเยอะแล้วหนูแล้วก็อายุป่านนี้แล้วพี่คิดว่า พี่ไม่ได้หวังว่าจะมีการแต่งงานเกิดขึ้นในชีวิตของพี่เพราะมันเป็นเรื่องของอนาคตแต่ว่าณวันนี้พี่มีความสุขกับฟาเตอร์แล้วก็
แล้วตัวเขาล่ะคะเขาอยากคิดมีวางแผนจะแต่งอะไรอย่างงี้ไหมคะ
เราคุยกันค่ะเราคุยกันเพราะว่า ก็มีนักข่าวหลายคนถามเกี่ยวกับเรื่องนี้เราก็คุยกันว่า ถ้าเขาถามแบบเนี้ยเธอจะว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ย เราก็คุยกันตรงๆเลยว่าฉันก็ไม่ได้คิดนะเขาเองเขาก็ยังไม่ได้คิดถึงตรงนั้นเขาบอกว่าวันนี้มีความสุขเขาจะทำวันนี้ดีที่สุดแล้วก็เขาหวังว่าเราหวังว่าเราจะคบกันได้นานที่สุดนะคะเรา
ๆอายุที่ห่างทำให้ยังไม่อยากคิดเรื่องแต่งงานด้วยหรือเปล่า
จริงๆแล้วไม่เกี่ยวกับเรื่องของอายุหรอกเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าคือเหมือนพี่ไม่คาดหวังอะไรมากกว่าอยู่กับวันเนี้ย
อืม
อยู่กับตรงเนี้ยวันที่พี่มีความสุขกับปัจจุบันเนี่ยค่ะทำวันเนี้ยให้มันดีแล้วก็พยายามมองข้ามปัญหาเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของอะไรที่มันเล็กๆน้อยๆถ้าเราเก็บทุกรายละเอียดมาเป็นปัญหามันก็มีปัญหาใช่ไหมคะบางทีบางสิ่งบางอย่าง
อยู่กับปัจจุบัน
คนไทยด้วยกันสื่อสารภาษาเดียวกันบางทีความเข้าใจก็ยังเข้าใจกันยากใช่ไหมคะแล้วนี่ยิ่งต่างวัฒนธรรมต่างภาษาบางทีเรื่อง
ค่ะ
มันความละเอียดอ่อนมันค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีบางอย่างต้องมองข้ามไปด้วยหลายๆอย่างทำให้เรามองแล้วก็เข้าใจชีวิตมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ อยู่แบบมีความสุขดีกว่าทำวันนี้ให้ดีแล้วก็
แล้วคุณพ่อคุณแม่พี่สุเองว่ายังไงบ้างไหมคะ
พ่อแม่ก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ตอนแรกเขาก็ตกใจนิดหน่อยว่าเด็กอะไรเงี้ย
อืม
แต่พอเขาได้เห็นเวลา เตอร์ปฏิบัติตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยอย่างพ่อเราเดินไปไหนเขาคือเราบอก
อืม
เราสอนเขา
ธรรมเนียมคนไทย
ให้แบบให้ทำแบบคนไทยเธอจะมายกเท้าอะไรไม่ได้นะหรือจะมาเล่นจับหัวเหมือนเธอเล่นกับพ่อแม่เธออะไรเงี้ยไม่ได้นะอะไรเงี้ย
อืม จุดค่ะจุดนี้หรือเปล่าคะที่ทำให้เขาพิชิตใจเราได้
แบบเขาปรับตัวเข้าหากับพี่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ดูเป็นคนไทยมากกว่าฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออจริงๆพี่ไม่อยากเอาเปรียบเขานะพี่คุยกันว่าเราจะจูนมาอยู่ตรงกลาง แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าเขาเนี่ยข้ามจุดกลางมาหาพี่ละ
อืม
เขาใฝ่เรียนรู้เรื่องศาสนาเรื่องวัฒนธรรมเรื่องภาษาตอนนี้กำลังเรียนภาษาไทยแบบตอนนี้พูดไทยได้เยอะ แต่เราเนี่ยดัตเราพูดได้ไม่กี่คำ
อันนี้การคบหากันจะต้องวางแผนยังไงพี่จะต้องบินไปหาเขาบ่อยหรือเขาจะบินมา
เอาสะดวกงานนะคะเอางานเป็นหลักงานเป็นหลักค่ะ
ระยะทางจะมีปัญหาอะไรไหมคะ
มันจะมี ปัญหาบ้างไหมคะ
ถ้ามันจะมีก็ต้องมีก็ต้องปล่อยมันไป นะคะก็
เรา วางแผนจะไปหาเขาอีกเมื่อไหร่คะ
<laughs> ตอนนี้คงยังเพราะว่าคิวงานยาวมาก
แล้วเขามีจะบินมาหาเราบ้างไหมคะ
ยาวมาก อ๋อตอนนี้เขาอยู่ค่ะ
อืม
ตอนนี้เขาอยู่เมืองไทยแต่ว่าตอนนี้ไปเรียนวันนี้ไปเรียนภาษา
ค่ะ
ไทยค่ะ
เขาจะมาทำงานอะไรยังไงที่เมืองไทยยังไงไหมคะ
ไม่ค่ะตอนนี้ยังไม่มีแผนว่าเรื่องมาทำงานเมืองไทยหรืออะไรแต่ว่าคือมาเที่ยวหาพี่ตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวจะกลับประมาณกลางกลางเดือนหน้า
เขาทำอะไรอยู่ที่นู่น
คุณแม่เป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษนะคะคุณพ่อเป็นอาจารย์สอนเกษตรเอามาเศรษฐศาสตร์ แล้วเขาเรียนจบ บริหารธุรกิจแต่ว่าเขาเป็นตอนนี้ที่ทำงานอยู่คือเป็น IT sector นะคะเป็น IT sector
คนก็คาดหวังว่าวันนี้จะมาจะเจอเขา
เออ เขาไปเรียน
จริงๆมีแบบพวกหนังสือหรืออีเวนต์ติดต่อ
<laughs> เขาไปเรียน
ติดต่อมา
ให้ออกคู่อะไรอย่างงี้มีไหมคะ รายการ
ยังก็มีรายการทีวีมีอะไรติดต่ออยู่เหมือนกันค่ะแต่หนังสืออะไรยังเลยค่ะเพราะว่าข่าวก็เพิ่งจะออกไปแล้วตอนนี้พี่เองก็
ค่ะ
มีงานโชว์งานทีวีมีละครด้วยบางทีโทรศัพท์ได้รับมั่งไม่รับบ้างอะไรอย่างเงี้ย
หลังจากข่าวมันออกไปค่ะ feedback กับตัวพี่ตู่เองที่ได้รับมันเป็นทางด้านไหน
อืมพี่ไม่รู้นะเพราะว่าในความรู้สึกพี่ถือว่า พี่ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะในวัฒนธรรมไทยอาจจะมองว่ามันอุ้ยกินเด็กอย่างที่ ข่าวออกไปอะนะคะแต่ว่า ก็อยากให้รู้นิดนึงว่าจริงๆความรักบางที มันก็มีคนที่ต่างกันมากกว่าพี่กับเขาอีกด้วยซ้ำไปที่เขาก็ยังรักกันแล้วก็ยังอยู่กันได้นานอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางทีมันก็เป็นเรื่องของโชคชะตาที่จะมาเจอเพราะว่าจริงๆเราไม่ได้ใฝ่ว่าอู้กูจะไปหาเด็กมากินนะกูจะไปกินเด็กคนนู้นคนนี้ไปจ้องไปหาอะไรเงี้ยไม่ใช่ใช่ไหมล่ะแต่เราก็ไปแบบชิลๆสบายๆแล้วบังเอิญเหมือนแบบ
ค่ะ
เขาก็มาเมืองไทยครั้งแรกจริงๆอ่ะแล้วก็มาเจอพี่อ่ะ
ห่างกันกี่ปี
เป็น destiny
20 ปีค่ะมันเป็น
พี่สุครับอย่างนี้คือเขา based in Thailand หรืออยู่ในเนเธอร์แลนด์นะคะตอนนี้
อะไรนะคะก็อยู่
ส่วนใหญ่เลยอะค่ะ
อ๋อเขาอยู่บ้านเขาค่ะแต่ว่านี่เพิ่งบินมา
อยู่บ้านเขาแต่ตอนนี้มาเรียน
ค่ะ
คิดจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการไหมคะพี่สุในระยะ ต่อไป
อันนี้ยังไม่ถึง <laughs> ไม่ถือว่าเป็นทางการเลยค่ะ
ไม่แบบว่า
ควงกันออกงาน
จะกลัวออกมาออกสื่ออะไร
วางการ
อ๋อก็ แล้วแต่โอกาสค่ะเดี๋ยวดูอีกทีนะคะเดี๋ยวดู
ได้บอกเขาไหมคะว่าหลังจากนี้มันจะโดนจับตามองจากสื่อ
จะเป็นคนใน
บอก
อะไรเงี้
สื่อมาก
ค่ะ
ยเขาว่า
ขึ้น
บอก
ยังไงบ้าง
เขาตอนแรกจริงๆอ่ะ เขาก็จะมานะวันเนี้ยแต่ก็เล่าให้เขาฟังว่าเออจะมีนักข่าวมานะ เธอพร้อมหรือเปล่าถ้าเธอพร้อมก็หยุดเรียนได้อะไรอย่างเงี้ยบอกโทรบอกอาจารย์อะไรอย่างเงี้ย เขาบอกเขารู้สึกโอ้เขากลัว <laughs> เขากลัวแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะต้องตอบยังไงเพราะว่าเขาไม่รู้ว่า วงการบันเทิงบ้านเรามันจะอะไรยังไงแบบไหนแล้ว เผื่อฉันพูดอะไรไปไม่ดีแล้วแฟนเพลงเธอคนที่เขารักเธอเขาจะ ไม่เข้าใจฉันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ safe ดีกว่า
ต้องแลกห่วงความรู้สึกของลูกๆไหมคะตอนที่เราว่าเขาขอเราอะไรอย่างเงี้ยแบบลูกจะยังไง
อะไร เออ จาก
ต้องบอกลูกเขาก่อน
คือพี่เริ่มจาก4 วันสุดท้ายที่พี่บอกว่าเขาจะกลับใช่ไหมคะที่เราพากันเที่ยวไปไหว้พระไปนู่นนี่นั่นคือพี่พาลูกไปสัมผัสกับเขาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วพี่รู้แล้วว่าเขาเข้ากันได้ เขาเข้ากันได้แล้วเขาก็ไม่ได้แบบคือเขาไม่ได้เฟกอ่ะ เขาไม่ได้ประดิษฐ์ทำอะไรๆทั้งลูกเราด้วยเราก็รู้นิสัยลูกทั้งตัวของฟาเตอร์เองเขาก็ฝรั่งก็ธรรมชาติเขาไม่ถือด้วยก็ไม่ถือ background เราหรอกว่าเราผ่านอะไรมา หรือว่าเราจะมีลูกอายุมากกว่าเขา30 ปี40 ปีเขาก็ไม่สนถ้าเขารักเขาคิดเขาสนแค่วันเนี้ย แค่วันเนี้ย เขาอยู่กับเราแล้วเขามีความสุข แล้วเรารักเขาเราดีกับเขาแค่นั้นเองที่พี่พูดพี่ไม่ได้หมายถึงว่าฝรั่งดีกว่าคนไทยนะคะ ทุกประเทศมีดีและไม่ดีผู้ชายมีดีต่างกันมีไม่ดีต่างกัน นะคะ ทั้งหมดทั้งสิ้นก็ขึ้นอยู่ที่วาสนาของผู้หญิงคนนั้นนะไม่ใช่จะ ไปเจอผู้ชายแบบไหนโชคดีใช่ไหม
ใช่
เคยคิดไหมคะวันหนึ่งอายุ40ต้องมาตอบเรื่องความรักอีกครั้ง
แต่ทุก ไม่เคยคิดค่ะแต่ว่ามันก็ไม่แน่บางที60 คนแต่งเขามีข่าวคนแก่ๆแต่งงานกันก็มีเยอะแยะใช่ไหม
คนรอบข้างแอบแซวเยอะไหมคะเรื่องแบบอายุ อะไรอย่างเงี้ยค่ะมีแฟนเด็กนะสุด
อิจฉา
ก็มีเพื่อนเพื่อนเพื่อนสาวอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนพวกลูกสาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในวงการก็แซวๆกันอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ คือก็อย่างที่บอกอะนะคะ ทุกอย่างบางทีมัน ความรักมันไม่ได้อยู่ที่เรื่องเซ็กอย่างเดียว
อืม
นะความรู้สึก การเข้าใจซึ่งกันและกันแคร์กันแชร์กันแล้วก็ ห่วงใยกันนะแล้วก็ มันประกอบกันหลายๆเรื่องมันไม่ใช่เรื่องเซ็กเรื่องเดียว ต่อให้คุณเด็กแล้วอย่างอื่นคุณไม่มีดีเลยแต่คุณเซ็กดีอย่างเดียวมันก็อยู่กันไม่นาน <laughs> ถึงวันหนึ่งมันก็ต้องจบค่ะ